อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ดูได้ดูได้
เน่าเน่า
เชื้อมะเร็งอยู่ในนี้
ต้องเผานะคะ
นี่เราเอาเชื้อออกมาหมดแล้ว
ต้องอันนี้อย่างเดียวช่วยได้
ปุ๋ยนี่แหละแต่ปุ๋ยนี่มันเป็นยาในตัว
ปุ๋ยนี่คือมันเป็นอินทรีย์
อันนี้คือมันมีสกัดฆ่าเชื้อรา และเป็นสกัดนะคะเชื้อรา17ตัว
อืม
ตอนแรกนึกว่าจะขุดแล้วก็จะย้ายไปปลูกที่ใหม่นึกว่ามันใกล้ถนน
รักษาไปครับ
รักษาตรงนี้เลย
รักษาต้นไม้รักษาต้นทุเรียน
รักษาต้นทุเรียน
ใช่ครับสังเกตรากเน่าคนเน่าไม่รู้ แต่ดูแบบนี้เหมือนไม่เป็นอะไรแต่ดูเน่าหมดแล้วค่ะกินนี่ไม่รู้ลึกลึกรากข้างใน
ขนาดต้นใหญ่ขนาดนี้ก็
ยัง
มีปัญหารากเน่าเหรอคะ
นี้ก็มีปัญหาหนัก
20 ปี 30 ปีก็ยังเป็น
ไม่ใช่ค่ะ
อายุทุเรียนมัน6 ปีแต่ว่าใบมันยัง
อย่างนี้ค่ะ
อันนี้6 ปีเหรอคะ
ให้ข้อมูลนิดนึง
ค่ะเชิญ
ที่จะทำให้เป็นโคนเน่ารากเน่าตั้งแต่การปลูกถ้าปลูกไม่เข้าใจเนี่ยฝังรากลึกจริงๆมันเริ่มเป็นตั้งแต่ปีต่อแต่มันยังแข็งแรงเหมือนกับมะเร็งอ่ะถ้าไม่ขั้นสี่มันไม่รู้อยู่ก็ไปเลยอันนี้นะถ้าเอาไม่ทันจริงๆไม่รู้หรอกถ้าไม่เปิดถ้าไม่มีวิชาว่าต้องคิดรื้อแบบไหนมันอาจจะมาเป็นมาหลายปีแต่นี่เป็นหนักแล้วล่ะนี่ก็ต้องหลายปีแล้ว
เป็นแล้วเนี่ยตัด
แต่ถ้าเราไม่มีวิชาเนี้ยนะคะ
มันผ่าตัดเลยนะเนี่ย
ถ้าเราไม่มีวิชานี้นะ
อันนี้หมอทุเรียน
หาที่ไม่เจอมัน
หมอรักษาทุเรียน
ใช่ใช่
โดยใช้อะไรคะ
ครับ
อินทรีย์สกัดเอสคาเทคโนโลยีระดับโลกหนึ่งเดียวที่จะช่วยได้แต่เป็นทางรอดเดียวนี่มันกินจนเน่าแล้วเนี่ย
กำลังหัดปลูกทุเรียน
พอดี
ได้ปี2 ปีนี่แหละ
อ๋ออยู่จังหวัดอะไรคะ
มาไกลมากค่ะสกลนคร
ต้องถามว่าปลูกแบบไหนเพราะมันจะเป็นตั้งแต่ตอนปลูก แล้วก็เป็นตั้งแต่ตอนเลือกกล้า
เหรอ
ค่ะถ้าปลูกถมโคนนี่เสร็จเลยเป็นอย่างนี้เนี่ยปลูกลึกเนี่ยบอกได้เลยว่า
ขออยู่ทางนี้เพราะว่านี้ทำช่อง YouTube ด้วยค่ะแล้วก็มาเที่ยวด้วยเป็นชื่อช่องจำลองลิ้นเงินชาแนล
อ๋อแล้วก็เป็นกูรูทุเรียนหรือเปล่า
แค่อยากลองเล่นดู
อ๋อได้ลองแต่ว่าถ้าเอาเราปรึกษานี้นะมันเป็น direct sale ทำท่านประธานได้
อยากลองเล่นดูว่าทางนั้นก็เริ่มมีทุเรียนปลูก
สกลนครเหรอคะ
ค่ะสกลนคร
คนศรีสะเกษมีทุเรียนภูเขาไฟ
ครับ
ทางนั้นเขาเล่นอยู่
มันไงแลกเปลี่ยน
ก็เลยมาเห็น
แลกเปลี่ยนกันได้นะ
ขอบคุณค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้
มีเบอร์ให้พี่หน่อย
เดี๋ยวจะบอกเบอร์ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะ
เผื่อว่าพี่เป็น
นักจัดรายการด้วยค่ะช่วยขายได้จ้างโฆษณาได้มีสถานีวิทยุ
เจอคนนำเสนอ
ถ้าทำอะไรให้เรียบร้อยนะพี่จะชอบเพราะว่าพี่ไม่เก่งเบอร์อะไรนะคะ
เห็นไหมพี่พระเจ้าช่วยอีกแล้ว
090
มาถึงที่นะ
580
พระเจ้านำ
9101ค่ะ
คุณอะไรนะคะ
คุณสาวน้อยเมืองสว่าง
เมืองสว่าง
ดีเจนักจัดรายการเลยค่ะ
สกล
สาวสกลคนภูไทยแล้วก็ทำช่อง YouTube ค่ะจำลองลิ้นเงินชาแนล เป็นศิลปิน
เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร
เป็นหมอลำกรประยุกต์หมอลำนักร้องหมอลำเป็นลูกทุ่งหมอลำ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าพิมพ์เข้า YouTube ก็พิมพ์จำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ
ไอ้ยังจำลองเรื่องเลยนะคะ
ค่ะ เผื่อได้ปรึกษาแล้วก็ได้ใช้บริการ หรือไปขยายไปขายทางโน้นอะไรประมาณ
เพราะว่าเป็นทางรอดเดียวจริงๆค่ะเดี๋ยวไว้คุยให้รายละเอียดว่ามันรู้เนาะ
แต่คนก็ไม่เคยอยาก
แต่ว่าอันนี้ก็คือต้นนี้คืออายุ6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วค่ะ
พอมันเจอฝนเยอะเหรอคะหรือว่าเป็นอะไรมันถึงเป็นแบบนี้
เป็นอะไรอะพี่
คิดว่าเป็นเพราะว่าสปริงเกอร์น้ำติดที่โคนแล้วลดลงทุกวันเพราะว่าค่ะ
ทำโตขึ้นต้องเลือด
เพราะว่ามัน น้ำต้นมันไม่รากที่ไม่รากแก้วมันไม่ได้เป็นรากที่กินน้ำ
อ๋อ
ค่ะรากที่มันกินน้ำกินอาหารต้องแต่ตรงนี้เป็นต้นไปค่ะต้องกลางพุ่มไปข้างนอกไอ้นี้มันไม่ต้องการน้ำค่ะ
อ๋อ
มันต้องการน้ำผ่าน
ตัวรากแก้วมันแค่
แล้วมันก็เลยเปื่อย
อ๋อไม่ต้องทำสปริงเกอร์ใกล้
ใช่ครับ
ติดโคนลดหนักอย่าให้ติดโคน
อ๋อ
เวลาอย่างเงี้ยระดับเนี้ย
คือถ้าให้ดีอะสปริงเกอร์เราควรจะย้ายได้
ย้าย
ได้ไม่ให้ถูกลำต้นนะคะ
อย่ามันถูกต้อง
ต้องย้ายได้
คือเวลาลดน้ำ
อันนี้ปลูกแล้วตายไปแล้วประมาณ 3-4 ต้นแล้ว
คือให้หลักการอย่างนี้ค่ะ คือ รากของทุเรียนไม่ได้กินน้ำตรงนี้รากที่กินน้ำอยู่ตรงนี้ห่างจากโคน30เพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกเลย ถ้าเป็นต้นเล็กก็ต้องห่างจากโคน30คืออาจจะคืบ2คืบแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆของโคนค่ะห่างออกมา30
30นี่คือ30อะไร
เซน
30 เซน
30% 30% น่ะ
อ๋อ 30%
ถ้า 100% ไอ้ที่รับให้โดนน้ำก็คือ 60% ไปถึงข้างนอกไปถึงข้างนอกทรงพุ่มเพราะว่ารากมันจะได้ไปยืดออกไปแล้วมันจะโตแต่ถ้าตรงนี้ไม่ต้องการค่ะไม่นั้นมันก็จะมาลุมตรงนี้มันก็ไม่โตเหมือนกันถ้าอาหารเหมือนกันอาหารก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นตั้งแต่แรกพอแค่ไหนสปริงเกอร์น้ำตกควรจะห่างจากโคน 30%
ต้องอยู่รอบๆ
ค่ะรอบๆแล้วพอโตอีกก็ขยาย 30% 30%
ขยายมาเรื่อยๆ
ค่ะ
มันใหญ่ขึ้น
ต้นใหญ่ขึ้น
ใช่มันต้องเลื่อนหนีที่ถ้าไม่เลื่อนหนีมันก็กลายเป็น
ข้างบนได้ไหม
อ๋อ
ฉีดด้วย
ต้องรักษาแบบนี้เลย
ใช่ต้อง
มันก็ต้องเอา
นี่ยังน้อยไปนะไม่ไหวปกติตั้งห่างจากต้นเป็น 2-3 เมตร
ไม่คืออย่างนี้ค่ะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
เน่าไม่เน่า
อย่างนี้ค่ะเขาเรียกว่าเชื้อรา มันมีอยู่ 2-3 จุดของต้นทุเรียนนะคะคือมันมาจากรากเน่าโคนเน่า จากโคนตรงนั้นเนื่องจากสปริงเกอร์หรือว่าโคนถมแล้วก็หรือว่าหญ้ารก
ค่ะ
มันก็จะเปื่อยอยู่ตรงนั้นมันจะเป็นเชื้อรารากเน่าโคนเน่าหรือบางทีน้ำขังก็คือมันจะเป็นขึ้นจากราก แขนงตรงเนี้ยแล้วมันเข้าข้างรากที่มันแช่น้ำบางคนไปรดน้ำแบบนองมันไม่ต้องการน้ำมันอาจจะเกิดจากรากนี้หรือมันอาจจะจาก 2-3 สาเหตุที่แต่ละสาเหตุ มันต้องการน้ำมากแต่ไม่ต้องการน้ำขังต้องการน้ำผ่าน ถ้าเมื่อไหร่น้ำขังรากข้างรากมันเน่ากว่ามันแช่อยู่ ขูดข้างบนบางทีดูนึกว่าไม่เป็นไรแต่ มันมีอยู่สอง อาจจะเป็น
ความรู้ใหม่เลยแหละเนี่ย
แต่อย่างต้นนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากไม่ได้เกิดจากราก
ทางโน้นก็เหมือนปลูกเล่นน่ะอยากตายก็ปล่อยมันตายไป
รากแขนงแต่มันเกิดจากโคนราก
แต่ว่าอันนี้คือเราปลูกเราก็อย่าขายเนาะเพราะว่าเป็นสวน มีทุเรียนมีลองกองมีอะไรเนาะ
มังคุด
ขนาดดินดีนะเนี่ย ยังต้องรักษายังมีโรค
โอ้รักษา
ดินดีนะคะ น้ำดีนะคะ ทุเรียนนะ ต้องอากาศดีนะคะลูกต้องรู้จักตัดแต่งกิ่งตัดแต่งยอด แล้วก็รู้ระยะนะคะที่ปลูก แล้วก็ต้องดูแลดี อาหารต้องดี ถ้าอาหารนี่คืออาหารคือตรงนี้นะดีที่สุด
ซื้อกินดีกว่า
ถ้าอาหารตรงนี้เป็นอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันคือสกัดตัวเดียวในประเทศไทยเทคโนโลยีระดับโลกขององค์การนาซาอเมริกาเขาใช้เขา
อันนี้มันมี
ชื่ออะไรนะครับ
ธาตุ
ชื่ออะไรนะครับ
ด้วยใช่ไหม
พี่เสียค่ะ จัญญวัฒน์
จัญญาวัฒน์
รัตนากรอ๋อปุ๋ยใช่ไหมคะ
ครับ
เอสคาร์ดค่ะ อินทรีย์สกัดเอสคาร์ด
อันนี้ชนิดน้
ถ้ามีขายให้ชิมก็จะซื้อนะคะทุเรียนอะ
แบบนี้
อันนี้ชนิด
มีไหม
แผ่นกลม
เนาะ
อร่อยมาก
นี่บำรุงดินบำรุงรากปรับค่า pH อันนี้คือบำรุงต้นบำรุงยอดนะซุปเปอร์นาโน 15 นาที
คนน่ะเขาปลูก
ต้นไม้เอาไปกินเลย ถ้าอีก 20 นาทีฝนตกไม่ต้องกลัว
ครับ
แล้วก็ 15 วันนี่ยอดออกละ
แบบนั้นเลย
30 วันใบแก่ ถ้ารอ
ไม่ค่ะของคนอื่นก็ไปดูไปเรียนมานี่แหละแต่เพิ่งเริ่มปลูกของตัวเอง
ถ้ารอ มันจะ 45 วัน อ้า
โอเค
ว
ค่ะ ขอบคุณมากจ้าอย่าลืม
มาครั้งนี้รู้สึกเต็มเต็มเต็ม
อ๋ออ๋อใช่ไหมเพิ่งมาจากไปเล่นน้ำตกเปียกหัวเปียกตัวมาหมดเลย
เอารถมาเหรอคะ
ค่ะ
ำแสดงว่า
ค่ะยังพักอยู่ข้างในนี่เหรอคะ
ค่ะพักอยู่ข้างในนี่แหละ
นี่แล้วของคุณเขาเลย
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
เลยนะมาต้องเก่งนะ
จ้า มีน้องดูแลอยู่ค่ะเขาอยู่ยะลา ก็เลยมาเที่ยวให้ใต้สุดเลย
ไอ้เนี้ยเทคโนโลยีตัวเนี้ยทางใต้เขาบูมกันอยู่
เขาพาเที่ยว
แต่ว่าทางโน้นยังมี
โทรคุยกับที่บ้าน
บ้างแต่นิดหน่อย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวถ้าว่างถ้าอะไรก่อน ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟ 9D 9D Coffee Plus 33 in 1 นะคะ เป็นเบาหวานเป็นความดัน ไขมันอุดตันเส้นเลือดกะดื่มได้ค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ ดื่มแล้วสดชื่น สบาย